ให้ช่วยสังเกตในมุมมองของคนไข้ว่ามาถึงแล้วเนี่ย flow มันไปได้ไหม ข้อสังเกตต่างๆอ่าเป็นยังไงบ้าง ให้ทางทีมโปรแกรมเมอร์ลงพื้นที่ได้เลยครับ
โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ได้มีการทดสอบระบบสารสนเทศระบบใหม่ เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก่อนนำระบบมาใช้จริงกับผู้ป่วยที่มารับบริการ ณ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ โดยมีทีมแพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ และหน่วยสนับสนุน เข้าร่วมทดสอบระบบในครั้งนี้ ระบบสารสนเทศระบบใหม่ ได้มีการพัฒนาโดยทีมพัฒนาระบบสารสนเทศของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โดยใช้เวลานานกว่า สอง ปี เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยที่มารับบริการ และพัฒนาระบบให้ทันสมัยสู่การเป็น Smart Hospital รองรับผู้ป่วยที่มีจำนวนมากขึ้นในอนาคต
ให้แต่ละส่วนเนี่ยโดยโปรแกรมเมอร์เนี่ยมาเล่าก่อนนะครับว่าช่วงบ่าย bug ที่เกิดช่วงเช้าที่เราแก้แล้วยังเกิดไหมสองเนี่ยเอ่อ task หรือที่เราจดขึ้นมาในส่วนไหนบ้างนะครับที่ที่ record ไว้
ใน อี เอ็ม อาร์ ค่ะ ด้านขวามือสุดมันจะเป็น อี เอ็ม อาร์ Viewer ที่เป็น lab อะค่ะ สังเกตว่ามี lab กับ X-ray ถ้าเป็น lab ไปไปที่ lab แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ print print ผลได้เลยค่ะ
ปรากฏว่ามันจะมีสามารถอาจจะ อ่า หรือให้พบคนไข้พบแพทย์ก่อนแล้วค่อยแก้ไขใส่ทีหลังแบบนี้ค่ะ พอมาใส่ทีหลังจากที่ว่าเป็นชื่อแพทย์ที่ตรวจไปแล้ว พอเจ้าหน้าที่มา save ข้อมูลทับอะค่ะ มันจะเป็นชื่อเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดคำว่า consult หมายความว่า consult ในวันเนี้ยจริง ๆ อยากให้ลบไอ้วันอะที่นัดวันอื่นได้อะออกไปเลย แล้วให้เป็น consult ในวันอย่างเดียว ก็คือถ้า consult ปุ๊บต้องเดินไปเลย
ก็จะมีส่วนเล็กๆน้อยๆที่การจัดเรียงข้อมูลที่ยังยากต่อการสรุปผล อันนี้ก็รับรับรับไว้ใน list เรียบร้อยแล้วค่ะ
คือเหนื่อยกับเรามามากนะครับ ใช้เวลาเหนื่อยกันมามากจริงๆครับ คือคือก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เหนื่อยมาก่อนหน้านี้ แล้วก็วันนี้ก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิม พรุ่งนี้ก็ก็ยังมีอีกวันหนึ่งครับ ก็ก็หวังว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้ครับพอพอใช้ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะขลุกขลักในช่วงแรกนะครับ เราก็จะพยายามปรับนะครับ ให้มัน friendly ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายังไงยังไงทีมเซตนี้ก็ยังอยู่กับเราอีกสักพักครับ น่าจะยังอยู่อีกตลอดไป ที่จะต้องแก้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมขอขอบคุณมากครับสำหรับ user ทุกๆคนครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ
เออแบบดีขึ้นใช่ไหมระบบคิวช้าไหมคะหรือว่ายังไงไม่ช้าใช่ไหมดีขึ้นคะสำหรับการรับบริการของโรงพยาบาลเป็นไงบ้างคะคุณหมอพยาบาลโอเคโอเคจะให้บริการดีเออบริการของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่า เอ่อ สะดวก
อา
ก็พี่พยาบาลก็เป็นมิตรดีค่ะ แบบให้คำแบบ ถ้ามีอะไรสงสัย คือเขาให้คำอธิบายแบบละเอียดเข้าใจดี
อืมโอเค
แล้วคิวที่ขึ้นบนหน้าจออย่างเงี้ยค่ะน้องว่ามันมันดูยากไหมหรือว่าเรายังไม่ชินหรือว่ายังไง
คือ ถ้าเรารู้เลข เลขแบบเลข เลขสิทธิ
เอชเอ็น
ใช่ค่ะมันก็คือโอเคได้
อ่า
แต่ถ้าเหมือนไม่รู้แบบนี้มันก็ลำบากนิดหนึ่ง
อ๋อโอเค
อืมโอเคมาใช้บริการโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์เป็นไงบ้างคะ
ก็มีการตรวจคัดกรองข้างหน้าดีดีค่ะ มีการวัดอุณหภูมิ แล้วก็คิวคิวก็คือรู้สึกสะดวกค่ะ เพราะว่ามีการสแกนจากบัตรประชาชน แล้วก็ใบคิวก็จะได้ได้ออกมาเลยค่ะก็ก็รู้สึกสะดวกดี
อ๋อ
ถ้าให้คะแนนเต็มห้าน้องจะให้เท่าไหร่คะ
ค่ะ
โอเค
ในนี้คือพยาบาลแล้วแบบบุคลากรที่นี่ เอ่อทำงานเป็นระบบแล้วก็ให้ความสำคัญกับผู้ป่วยอย่างดีครับ
อืม ค่ะสำหรับเรื่องระบบคิวอะค่ะที่น้องได้มาใช้ตอนนี้น้องรู้สึกไง
ครับผม เอ่อตอนแรกนะครับระบบคิวช่วงแรกอะที่เข้าข้างหน้าเนี่ยก่อนโควิดอะจะมีระบบที่เป็นขั้นเป็นตอนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยผมเข้าใจถ้าถึงไม่เข้าใจก็จะมีพนักงานหรือ พยาบาลแนะนำครับ
ค่ะ
แต่หลังจากที่มีโควิดขึ้นมาขั้นตอนจะเยอะขึ้นในการทั้งการตรวจทั้งการแบบดูแลต่างๆอะแต่แต่ยังยังระบบต้องปรับปรุงนิดนึงทั้งเรื่องของแบบจัดระบบให้ดีกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ระบบยัง
อืม
ติดขัดนิดหน่อยครับผม
ค่ะ ให้ ห้าคะแนนน้องให้เท่าไหร่คะระบบคิวอะไรเงี้ยค่ะ
สี่จุดห้าครับ
จอ สี่จุดห้า
สี่จุด